เลย
แจกกันบุญทำบุญแจกกัน
นี่มาอีกกะละมังหนึงเป็นห่าเลยทีนี้
แจกบุญแจกบุญกันเนาะแจกบุญกัน
โอ้ขยับอีกดื่มไปเลย
เรารักกันไง
แจกบุญกันแจกบุญกัน
ใช่มันเหนียว
เราทำบุญชาติหน้าได้เกิดร่วมกัน
ชาติหน้าจะได้เกิดร่วมกันใช่ไหม
ไก่มันหวานไหม
จ้ะจ้ะ
ขายของตำไม่ได้
เมื่อมันหวานบะไก่ใส่มาเปรี้ยวค่ะ
ส้มตำทางร้าน
ใส่อีกโคกหนึ่งเปรี้ยวเปรี้ยวเมื่อกี้พริกไปโรยสวยสวยงามจริงพริกไปโรย
อันอันอันเมื่อกี้เนี่ยอร่อยใช่ไหมงามสวยงามใช่ไหมรสชาติพอดีเลยใช่ไหม
อร่อยดี
ส้มตำแล้วก็
ฮะ
ส้มตำ
ของตาน่ะใส่ครีมอย่างเดียวของยายน่ะพริกเผาอย่างเดียว
อร่อยดีเมื่อกี้
เอาภาษีมาแลกส้มตำนะ
ปากไก่ใส่มะนาวเยอะหน่อยนะ
ใส่เยอะๆเขาใส่เขาใส่เยอะเลยมันมันต้องให้เผ็ดเปรี้ยวหวานถึงจะแซ่บ
เอาใจเอาใจเอาเปลือกเอาเปลือกใส่บ้าง
เอาเอาของแถมให้จ้าเลย
มะนาวหมดเหรอเด็กหั่นมะนาวดูอยู่เฉยอย่าคุย
มากินกี่หลาย
นั่นน่ะมีดหั่นมา
พอแล้ว
จ้าสวัสดีค่ะคนงาม
จ้าสวัสดีครับ
ของยายถ่วมต้นละวะแถวนั้น
จ้าพออยู่ได้
โอเค
พี่ทำพี่ทำเฟซอ้อยไม่เป็นนะพี่ไม่เข้าสักทีเลย
ไม่เป็นไรอาไข่
พอป้าไม่ต้องพันจาน
ไม่มาตำตั้งแต่วันแรกอันนี้น้ำปลาร้า
ไปให้พี่ตุ้ยดู
พอจบ
คนอย่าง พวกแรกอ่ะพวกแรกตำสะใจเลยนะ
ฝีมือแม่อ้อยเก่งหมดแล้ว
เออ
ขอบคุณค่ะ
ป้าไปดูตาอยู่บ่อยเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่นะคะส่วนประกอบของ
ทำ
ส้มตำต้องมีมะเขือเทศ
เอาที่เขาทำท่าแบบใจ
แต่อามามา
อาจารย์มาทางนี้แหละมะนาวค่ะมะนาว
มะเขือเทศ
อันนี้พริกค่ะพริกค่ะ
อ่ะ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 โชว์พริกค่ะ
ไม่ขาดละกอไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้พริกแล้วอะไรนี่ อันนี้อะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศบักซีดา
อ๋อเดี๋ยวแอบถ่ายอาจารย์ด้วย
อ๋ออ๋ออาจารย์ไปรอๆเด้อ
อยากลงลายครับเลยครับ
มีแอบถ่ายอาจารย์แล้วก็ตามหา
ควงควงสากด้วยสิคะควงสากด้วยสิคะ อาลบโอ้
แม่แม่ว่าจะบัว
โอ้สุดท้ายเลยเดี๋ยวเอาเอาเอาสากลอยแล้วเด้น่ะ
ถ่ายรูปกันน่าจะได้เวลาออนไลน์จะได้
มา มา
โอเคแล้ว
โพสต์
โอเค มามามาอยู่ตรงนี้มามามา
ไปถ่ายพี่ตุ้ย
ไหนนี่
โอ
ป้า
โอเค
มาตวงตวง
รอเลือกไม่ได้นะ